สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับรายการ Soupper Sub แล้วคุณเลยใช่ไหมเพราะเดี๋ยวนี้ยืนเลยใช่ไหมโอมากาซุปโชว์การ์ดตามใจซุปครับซุปคือข้าพเจ้าเองงวดนี้ก็จะโชว์การ์ดเหมือนกัน ไม่ต้องห่วงฮะเดี๋ยวนี้10ใบแล้วครับผมแต่ก่อนอื่นเลยถ้ายังไม่กดไลค์กดแชร์กดให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คนจะได้เห็นเยอะๆ จะได้มีกำลังใจในการทำไงขณะเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของฟูตาร่ายูไนเต็ด Forbidden Fruit อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องทางเขาเองไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Facebook รวมไปถึงลิงก์นี่เลยช่วยน้องเขาแปะไว้ให้ ถ้าอยากจะรู้ว่าคนถามเยอะเข้าร่วมเบรกต้องเข้ากลุ่มไหนอยากได้ข้อมูลการ์ดต้องเข้าไปที่เพจของ Facebook อยากได้ข่าวเร็วจัดเลยก็ต้องเข้าไป Open Chat กลุ่มไหนทั้งหมดเลยมันจะบอกอยู่ข้างล่าง อันนี้เข้าไปทีเดียวได้ข้อมูลหมดเลย สูตรเดิม 10 ใบซุปไม่ดูดูจะได้อะไรบ้างจะได้ base card อีกไหมงวดที่แล้วก็ได้ base card ไปทีนึงดูนี่จะมี base card ซ่อนอยู่ไหมเหมือนที่บอกไม่มองเวลาหยิบ แต่ว่ามันต้องมองเวลาเดินไม่งั้นเดี๋ยวจะล้มได้ 10 ใบ พร้อมยังพร้อมแล้วนะถ้ามันได้ใบเดิมทำไงเศร้าอ่ะถ้าได้ใบเดิมอันนี้ใบที่หนึ่งแล้วก็ถ้าเราถอยมาแถวนี้โอ้ยมีอะไรอ่ะอะไรวางอยู่ข้างบนไม่รู้ว่าเอานี้แล้วกัน มันวางอยู่ข้างบนยาวๆดีแปลกๆดีน่าจะเป็น book Eminence ให้เดานะสองแล้วนะ เข้าไปลึกๆแล้วกันเข้าไปลึกหน่อยอีกไม่ถึงได้นะใบที่สามหน้าหลังไม่รู้อ่ะแล้วก็อันนี้อยู่ในแม่เหล็กอยู่ในซองด้วยเพราะมันการ์ดดีแน่เลยใบที่สี่มาแถวนี้บ้างนี่ก็อยู่ในแม่เหล็กอยู่ในซองใบที่ห้าแถวนี้ไหมอะไรเนี่ยอยู่ใน top load เนี่ยใบที่หกเอา top load แล้วกันเอา top load top load top load ใบที่เจ็ดลงมาตรงไหนดีลงมาตรงนี้ได้ไหมใบที่โอ้ยหล่นอะใบที่แปดยังไม่ได้ดูนะใบที่เก้าปิดท้ายด้วยเนี่ยเอาง่ายๆแถวนี้แล้วกันเนี่ย top load อะไรสักอันเนี่ยไม่รู้เห็นไหมเนี่ยมันแม่เหล็กก็ได้แม่เหล็กติดมาแล้ว10 ใบครับมาดูซิได้อะไรบ้างลุย10 ใบครับทุกคนใบแรกมัน Eminence อยู่แล้วเพราะหยิบมาจากแต่ว่าไม่ได้ได้เป็นลายเซ็นในงวดเนี้ย Eminence 1 2018 บักโจได้เป็นบาร์ก็คือเป็นแผ่นเงินเนี่ยเป็นรูปนักบอลและแผ่นเงินแผ่นเงินทับ10 1 troy ounce fine silver เป็นมีแผ่นเงินอยู่ข้างในเห็นไหมเนี่ยแผ่นเงินอยู่นี่นะเดี๋ยวเราถ่ายให้น้องออกจากซองแล้วกันแต่เนี่ยได้บักโจทับ10 2018งวดนั้นมันก็จะมีแผ่นเงินแผ่นทองแล้วก็แผ่นแพลตินัมอันนี้น่าจะได้จากเบรกเพราะตอน 2018 ซุปเล่นเบรกบักโจเยอะลงบักโจเยอะเพราะส่วนตัวชอบบักโจอันนี้ได้ silver มา อีกอันที่หยิบมาก็คือเป็น quad อ่ะไม่ให้ 6 คน ทีมชาติเยอรมันนี่เป็นเยอรมัน book 1/10 มัน match worn ไหมผ้าเป็น match worn หมดเลย เนี่ยมีฮัมเมลมุลเลอร์บาสเซียนชวานไซเกอร์เกิร์ตเซ่นอยเยอร์ แล้วก็โอซิลเป็นทีมชาติเยอรมัน hexagon patch autograph ทุกอันเป็น match worn หมดเลยเนี่ยอ๋อมีชื่อกันหลังเนี่ยฮัมเมลมุลเลอร์บาสเซียนมาริโอเกอร์เซ่นอยเยอร์โอซิลอันนี้ไม่น่าจะเบรกได้นี่เหมือน trade กับใครมาหรือใครให้มาครับ อีกเหมือนกันนี่คือ Eminence 1 2018 ไม่สามารถแกะออกมาแล้วพับเป็น book ให้ดูได้นะ เพราะว่ามันจะติดสติกเกอร์ Eminence เนี่ยเขาไม่ให้เอาสติกเกอร์ตรงนี้ออกถ้าออกปุ๊บราคามันจะหายไปครับ แต่อันเนี้ยคือเป็น book 6 คน ซึ่งเนี่ยเห็นป่ะมันสามารถพับเป็น book ได้แหละ แต่อันเนี้ยมันจะพับออกมาไม่ได้ อันนี้คือ book 6ใบที่ 3 ที่หยิบเจอมาโหผ้าสวยว่ะ Player Worn 2018 2019 ก็ต้อง Imac 2 ลูคชอแบ็กซ้ายของแมนยูนี่ทีมชาติอังกฤษ patch 2/10 ได้ตรงโลโก้ทีมชาติเลยเห็นไหมสมัยก่อนผ้าสวยเหมือนสมัยเนี้ย N O N A แล้วก็ผ้าสีเดียว นี่ได้ตรงตาสิงโตเลยนะ ก็เลยเก็บไว้เดาว่าเก็บไว้ว่าผ้าสวยมั้ง อันนี้แต่อยู่ใน top load ลุคชอ Player Worn มาจาก Imac 2 เมื่อ 2018 อันนี้ทีมเชียร์เราอยู่แล้ว มาเราเอาจากซองให้ดู ตอนออกมาเป็น Redemption หมายความว่าเป็นไม่ได้เป็นการ์ดเลยต้อง redeem แต่โชคดีว่าอันนี้ภายนี่เขา fulfill ให้ Obsidian 2019 2020 Match Worn ชุด Away ของลิเวอร์พูลเนี่ยเห็นไหม VVD 3/10 อันนี้ Match Worn ด้วยลายเซ็นแวนไดทับ10 ด้วยนะ แล้วก็ Match Worn สวยจะเห็นว่ามีสติ๊กเกอร์พานี่เพราะว่าเป็นการที่ redeem ออกมาครับ ไม่ได้เปิดได้ในกล่องเลย เราต้องส่งโค้ดเข้าไป redeem ออกมา แต่อันนี้สวยงามใบนี้หล่อจริงใบนี้โคตรเท่ใบต่อมา นัว 2016 ป่ะฮะ 2016 2017 ยุคที่ทุกอย่างเป็น on graph อยู่ครับ เป็น Redemption เหมือนกันแต่การ์ดได้มาแล้ว น่าจะ retire ไม่รู้ retire ไปยังอ่ะอาดาตูราน เหมือนที่บอกซุปเก็บ club and country อันนี้จะเป็น country ก็คือทีมชาติตุรกี มันจะมี parallel ที่สูงกว่านี้แต่อันนี้คือทับ10 เห็นไหมเนี่ยคือทับ10ฮะลายเซ็น on card แล้วเหมือนที่บอกคนจะเก็บรุ่นนี้เยอะ club and country ก็คือมีทั้งชุดในสโมสร แล้วก็ชุดทีมชาติด้วย แต่เนี่ยซุปมีตูรานทับ10นี่ สวยงามในยุคที่ทุกอย่างเป็น on card หมด รวมไปถึงอันนี้ on card เช่นกัน NT1 ที่เราเรียกว่า NT1 แล้วกัน เพราะตอนนี้มี NT 2 รุ่น เมื่อ 2018 Mark Overmars อันนี้ก็ on card นะ สวยเนาะเข้าใจว่าคนไทยเก็บรุ่นนี้เยอะครับ รุ่นที่ไอ้ Lasting Legacy มันจะมี 2 รุ่นที่เป็นแนวนอนแล้วเขาเรียกว่าแนวนอนแนวขวาง รุ่นนี้แต่มันจะเป็น on card เยอะ แล้วจะมีตำนานเยอะ น่าเก็บ อันเนี้ยเซ็นแบบบนการ์ดเลย แล้วก็เป็น on card ก็ on บนการ์ดคือ on card นั่นแหละ แต่ว่า NT1 มาโอมาสรวมไปถึงอันนี้ eMAG 1 เลย Original eMAG เมื่อ 2017 ป่ะ ใช่ Player Worn กำลังฮอตด้วยทับ 10 ด้วย Gold Parallel on card patch Player Worn Harry Kane eMAG 1 นี่ on card นะไม่เหมือนสมัยนี้ติ๊กกงติ๊กเกอร์นะ patch ก็ Player Worn ทับ 10 ด้วย อันนี้มันจะมี parallel สูงกว่านี้ แต่เนี่ยซุปมี ทับ10อันนี้สวย อันนี้เป็นสติกเกอร์ไปแล้ว อันนี้ไม่ได้เบรกได้ด้วย EMAX 2 แลดของเมืองนอกแล้วได้ครับ ลายเซ็นหลุยส์ฟิโก้สติกเกอร์ชุดอินเตอร์แต่เป็น one of one ใบเดียวในโลกจ้ะในข้างล่างจะเขียนอยู่ one of one หลุยส์ฟิโก้ Modern Mark ปะใช่รุ่นชื่อรุ่นข้างบนอย่างนี้ฮะ Modern Marks EMAX 2 ออกเมื่อ 2018 one of one เว้ย โชคดีไปลงแลสแล้วตกที่ 1 เลยได้ใบนี้ครับ สวยงาม อันนี้ก็สวย นี่ได้มาจากเบรก ยังมีสติกเกอร์เบรกเกอร์อยู่เลย Player Worn น่าจะ EMAX 3ป่ะ เพราะว่า 2020 บลอตติ นี่ได้ตรงธงชาติอิตาลีนะ Player Worn ไม่ใช่ NA นะ ขนาดผ้าสวยขนาดนี้นักบอลเคยใส่มาแล้ว Player Worn 3/5 บลอตติ สมัยก่อนผ้ามันสวยจริงๆ สมัยผ้านะมันสวย ถ้าพูดหยาบๆสวยโคตร สวยลงมาเลยยุคนี้คือแบบ น่าจะ weak สุดแล้วที่พายนี่ทำผ้าแต่ละรุ่น ปิดท้ายด้วยซุปเก็บอันนี้ครบเซต Gold Standard อันนี้ทับ 25 ชื่อรุ่นอะ Gold Standard เมื่อ 2019 2020 อันเนี้ยมาโคเซนซิโอซึ่งมึงเหมือนย้ายไปวิลล่าบ้านล่าสุด รุ่นเนี้ยมันจะชื่อรุ่นในส่วนของ Golden Opportunity ครับ มี 10 กว่าตัวมันจะมีแค่ 25 ใบ ซุปเปอร์เก็บเซตเนี้ยมันจะมีแรถ้าจำได้มีแรชฟอร์ดมีใครต่อใคร แต่มันชื่อรุ่น Golden Opportunity แต่มันสติกเกอร์นะเนี่ยลายเซ็นสติกเกอร์ แต่มันจะเป็นแบบว่าลายเซ็นรุ่นพิเศษ อันนี้ Asensio เหมือนซุปจะมีเซตนี้ครบเซตมั้งอาจจะไปดูใน IG ซุปได้เหมือนจะมีครบเซต อันนี้คือ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ใบแล้วครับ เหมือนเดิม ให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวอะไร คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่าง อยากดูการ์ดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้ข้างล่าง อยากให้เปิดกล่องประเภทไหน ไม่ว่าจะเป็นกีฬา entertainment ก็คอมเมนต์ได้ ส่งข้อความมาก็ได้ รวมไปถึงอันก่อนหน้านี้ที่เป็นการวิเคราะห์ชอบไม่ชอบคอมเมนต์ให้หน่อยดีว่าชอบตกลงชอบคอนเทนต์วิเคราะห์ไหมปกติ โดยปกติแล้วคอนเทนต์วิเคราะห์คนจะดูน้อย แต่ว่าหลายๆคนก็บอกว่าชอบให้ทำก็เลยคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเช่นกัน อยากให้ทำคอนเทนต์ประเภทไหน สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำคัญสุดเลยฮะคือต้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยรวมไปถึงติดตาม ย้ำเสมอ Forbidden Fruit กันจะมีกิจกรรมอีกเพียบเลยฟูเตล่ายูไนเต็ดก็มีกิจกรรมของเขารวมถึงความเป็นไปได้สูงว่าเราจะได้เลื่อนชั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้าไปติดตามทุกช่องทางเลย และเหมือนที่บอกครับสำคัญสุดเลยคืออยากให้ทำอะไร คอมเมนต์ข้างล่างวันนี้ไปก่อนครับ ขอบคุณครับ